มาถึงอีกคดีหนึ่งเรื่องหนึ่งนะที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันนะครับเรื่องของการหลอกลวงเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟแพงนะครับแน่นอนนะหน้าหนาวเราก็ซื้อผ้าห่มซื้อเสื้อกันหนาวนะครับหน้าร้อนก็เราก็ซื้อเครื่องปรับอากาศหรือไม่ก็ต้องซื้อโซลาร์เซลล์มาติดพอเรากว่าจะติดตั้งเสร็จก็พอดีก็หน้าฝน <laughs> ไฟก็ได้น้อยลงอีก กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีบกตอท นะครับพบว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวงขายแผงโซลาร์เซลล์ ให้กับเหยื่อผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่าย นะครับเรื่องของค่าไฟ โดยพฤติกรรมของกลุ่มนี้เนี่ยได้มีการโพสต์ประกาศขายสินค้าดังกล่าวในราคาถูกกว่าท้องตลาด โดยใช้รูปที่คัดลอกมาจากช่องทางที่มีการซื้อจริงมาโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณต่างๆแล้วก็มีการเร่งรัดให้รีบตัดสินใจว่าสินค้าใกล้จะหมดและนอกจากนี้แล้วมิจฉาชีพยังใช้วิธีการสร้างเพจ Facebook ปลอมขึ้นมาทั้งหมดเพื่อหลอกลวงขายสินค้าโซลาร์เซลล์ดังกล่าว ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงวันที่สิบหกเมษายนพบว่าการหลอกลวงซื้อสินค้าหรือบริการยังคงมีประชาชนตกเป็นเหยื่อโดยได้แจ้งความร้องทุกข์ผ่านการรับแจ้งความออนไลน์สูงที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่ง จำนวน แปดหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า เรื่อง นี่หนึ่งมีนาถึงสิบหกเมษายนนะหรือคิดเป็น สามสิบห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่มีการรับแจ้งออนไลน์ทั้งหมดและมีมูลค่าความเสียหาย กว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ล้านที่หลอกเรื่องนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ล้าน เพราะบางทีเนี่ยหลอกติดตั้งโซลาร์เซลล์หลังคาบางทีมันแสนกว่า สองแสนนะ เพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายมันจึงเยอะ นะครับทางตำรวจไซเบอร์เองก็แนะนำวิธีการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ดังนี้นะครับหนึ่งระมัดระวังการซื้อสินค้าผ่านออนไลน์หลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าที่ไม่มีหน้าร้านควรติดต่อซื้อจากบริษัทหรือตัวแทนจำหน่ายโดยตรง สองระมัดระวังการซื้อสินค้าราคาถูกนะครับจำไว้ว่าของฟรีไม่มีในโลกของถูกก็ต้องถูกอย่างมีเหตุผล สามตรวจบัญชีผู้ใช้ Facebook ที่ประกาศขายสินค้าเบื้องต้นว่ามีประวัติไม่ดีหรือไม่มีความเคลื่อนไหวหรือไม่มีเพื่อนมากน้อยเพียงใดและสร้างบัญชีมานานเท่าใดและอย่าไปดูคอมเมนต์นะอย่าไปดูยอดรีวิวนะเพราะไอ้พวกนี้มันหลอกอย่างเช่นไอ้ทำใบขับขี่ออนไลน์โอ้ยมียอดรีวิวใช่ดีแล้วเนี่ยฉันได้แล้วเนี่ย หลอกก็ทำยอดขึ้นมาเป็นหมื่นอย่าไปเชื่อดูแค่นี้ดูไม่ได้ สี่ระมัดระวังเพจ Facebook ปลอมหรือลอกเลียนแบบเพจจริงนะครับโดยเพจ Facebook จริงควรจะต้องมีผู้ติดตามสูงมีการสร้างขึ้นมาเป็นเวลานานแล้วก็มีรายละเอียดการติดต่อร้านชัดเจนและสามารถโทรศัพท์ติดต่อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ สี่ ห้า ตรวจสอบความโปร่งใสของ Facebook ว่ามีการเปลี่ยนชื่อขายสินค้าใดมาก่อนหรือไม่ผู้จัดการเพจอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ หก ตรวจว่ามีสินค้าจริงหรือไม่โดยขอดูภาพหลายๆมุมนอกจากภาพที่ประกาศขายสอบถามรายละเอียดสินค้าที่เกี่ยวข้องผลิตจากที่ใดเงื่อนไขรับประกันวิธีการใช้งานเป็นต้น เจ็ด ตรวจสอบการรีวิวสินค้าของผู้ที่เคยสั่งซื้อได้รับสินค้าหรือไม่คุณภาพสินค้าเป็นอย่างไรระวังรีวิวปลอมเนี่ยตำรวจว่านะควรตรวจสอบตัวตนผู้รีวิวว่าเป็นมิจฉาชีพหรือบัญชีอวตารหรือไม่ อวตารล่ะครับที่มันรีวิวมาเนี่ยแล้วก่อนโอนเงินค่าสินค้าให้ตรวจสอบประวัติของร้านและชื่อหมายเลขบัญชีธนาคารที่รับโอนว่ามีประวัติไม่ดีหรือไม่ผ่านเว็บไซต์ครับ เขาก็มีเว็บไซต์แล้วเป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งเวลาเราจะโอนสินค้าการขายแบบนี้มันต้องเป็นรูปบริษัทไม่ใช่นายถนอมมาขายของโซลาร์เซลล์ซึ่งมันไม่น่าเชื่อถือ ถ้าถ้าเป็นนายถนอมขายเนี่ยเวลาผมขายและท่านซื้อท่านก็จะโอนชื่อนายถนอมอ่านึกออกไหมอ่าเป็นโอนชื่อผมซึ่งอันนี้ไม่น่าเชื่อแล้วนะมันจะเป็นบัญชีม้าดิ ถ้าคุณรู้จักผมก็ใช่แต่ว่าถ้ามันไม่รู้จักก็เป็นบัญชีม้าหลักๆมันควรจะเป็นบัญชีของบริษัท แล้วก่อนจะโอนเงินก็ต้องตรวจสอบก่อน ดับเบิลยู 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 ดอท แบล็คลิสต์เซลเลอร์ ดอท คอม หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฉลาด ดอท คอม นะฉลาด ดอท คอม ตรวจสอบก่อนใส่ชื่อใส่นามสกุลเข้าไปแล้วก็คลิกดูซิว่ามีชื่อที่เป็นมิจฉาชีพถูกแบล็คลิสต์ไว้หรือไม่ ถ้าเช็คแล้วไม่มีก็ใช่ว่าจะเชื่อทันทีนะก็ยังเชื่อไม่ได้ต้องดูบริบทมันทั้งหมดตั้งอีกกี่เรื่องล่ะ แล้วก็ชำระเงินแล้วควรติดตามการจัดส่งจากผู้ซื้อหรือขอดูหลักฐานการส่งสินค้าเพื่อยืนยันว่ามีการส่งค้าให้จริง นะครับกรณีจ่ายเงินปลายทางควรถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมการเปิดกล่องพัสดุดูสินค้าว่าตรงกับที่สั่งซื้อหรือไม่หรือสินค้าชำรุดหรือไม่ ปลายทางเปิดดูก่อน ไม่เปิดดูไม่เอา ไม่ใช่ว่าเอาข้อมาส่งปั๊บเนี่ย แล้วก็จ่ายเงินเลย แล้วระวังนะ ระวังประเภทที่ว่าไม่ได้สั่งแต่มีของมาส่ง มีชื่อคุณผู้ชมมีชื่อผมมีคนมาส่ง มีขนส่งมาส่งว่านี่เก็บเงินปลายทาง และตัวเองก็ไม่ได้สั่งมีชื่อตัวเอง หรือคนในบ้านสั่งหรือไงถามกันเสียก่อน เพราะว่าแก๊งพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นแก๊งชาวจีน ในพอพูดถึงแก๊งชาวจีนที่เข้ามาหลอกต้มคนไทยได้เนี่ยมันผ่านตำรวจตมมาได้ยังไงผมไม่เข้าใจ เนาะผ่านผ่านตำรวจตมมาได้ยังไงแล้วก็มาเช่าโกดัง แล้วก็เอาสินค้าจีนเข้ามา แล้วก็มาบรรจุกล่องจ้างคนไทยแล้วจ้างคนต่างด้าวนะบางทีจ้างคนไทยคนไทยรู้พูดได้ พวกนี้จะจ้างต่างด้าวอีกทีหนึ่งจีนนะต่างด้าว ไอ้เจ้าของเนี่ยนะ เป็นต่างด้าวแล้วก็ไปจ้างต่างด้าวในประเทศไทยมาอีกทีหนึ่งมาบรรจุของแล้วก็ติดหน้ากล่องแล้วก็ส่งไปตามรายชื่อที่จัดไว้ให้จัดไว้ให้ เนี่ยที่เขาไปเจอที่บางนาสองโกดังเนี่ยนะครับพฤติกรรมความเสียหายเยอะครับ มันมีรายชื่ออยู่ตั้งหมื่นที่มันส่งไปเป็นหมื่นตีกลับมา เจ็ดพัน มันได้ไป สามพัน ความเสียหายเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องระวังว่าถ้าไม่ได้สั่งของอย่ารับของ นี่ทางทนายนักกฎหมายก็บอกว่าถ้ามีชื่อเราแล้วก็มาส่งแล้วเราไม่ได้สั่งนี่ก็ถือว่ามันมันเตรียมการหลอกลวงแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยรับโทษสองในสาม นะครับเพราะเป็นมิจฉาชีพไม่ต้องถามว่าเอารายชื่อมาจากไหนเดี๋ยวนี้มันหาได้หมด อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่ตำรวจเขาก็เตือนนะครับ